ดวงชะตาราศีมีนและลัคนาราศีมีน ในวาระที่ดาวพฤหัสบดี ย้ายราศีในวันที่สองตุลาคมสองห้าหกแปด รุ่งโรจน์รุ่งเรือง บุกเบิกสิ่งใหม่ นี่คือจุดที่ เป็นจุดรุ่งเรืองของดวงชะตานะครับ แต่ว่าทำไม แต่ว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจากการริเริ่มสิ่งใหม่ การงานธุรกิจ การค้าการขาย มีความ รุ่งโรจน์ถึงขีดสุดเลยนะครับ ที่ทายกันนี้ไม่ได้ว่าทายเอาเวอร์วังนะครับก็ทายกันตามดาว ลัคนาราศีมีนนะครับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี ดาวเนี่ยเป็นดาวธาตุดิน ส่วนราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำ นะครับ ดาวธาตุดินเนี่ยเป็นดินแข็ง นะแต่ว่าราศีธาตุน้ำเนี่ย นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะต้องมีการที่ ปรับตัวนะครับแล้วก็ ไหลลื่นไปตามบริบท ของสิ่งที่คุณจะทำ นะครับปรับตัวไหลลื่นนะต้องพยายามเข้าหาผู้คนเพื่อเรียนรู้เพื่อทำให้ตัวคุณนั้น มีองค์ความรู้แล้วก็มีความมั่นคง นะ แบบในระดับที่ มั่นใจแล้วว่าไปรอด คุณถึงจะลงมือทำในสิ่งต่างๆนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวความรู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีมีนเนี่ย เอ่อ เอาพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด ไม่รู้จริงไม่ แตกฉานไม่อะไรเนี่ยก็ คงจะไม่ลงมือทำอะไรง่ายๆ <laughs> ราศีมีนนะเป็นราศีที่อาจจะมองหลายๆคนอาจจะมองว่าช้านะ แต่จริงๆไม่ช้าหรอก ราศีมีนแค่อยากจะเรียนรู้นะครับเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวปรับใช้ นะแล้วก็ค่อยไป ปรับเปลี่ยนแล้วก็ริเริ่มสิ่งใหม่อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ต้อง make sure ก่อน นะนั่นคือธรรมชาติของ ราศีมีนนะครับเป็นแบบนั้น ดาวพฤหัสครับเป็นปฐมเกณฑ์ เมื่อสี่เดือน ก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อช่วงนี้แหละนับย้อนหลังย้อนหลังไปสี่เดือนนะครับจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยก็ยังเป็นปฐมเกณฑ์อยู่นะครับปฐมเกณฑ์เนี่ยเกณฑ์ดอกบัวนะเกณฑ์สงบร่มเย็นใช่ไหมเกณฑ์การที่เขาเรียกว่าการ เหมือนรับรู้สัจธรรมอะไรบางอย่างในชีวิตนะแล้วก็ได้รับการยอมรับเนาะ เพราะฉะนั้น ราศีมีนเนี่ยก็โดดเด่นหลายเรื่องในช่วงที่ผ่านมาอาจจะโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่อง อาจโดดเด่นในเรื่องของครอบครัวนะครับโดดเด่นเรื่องของสภาวะจิตใจ เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติต่างๆนะครับอุดมการณ์ในชีวิตนะ หลังจากนี้ครับเข้าสู่สองตุลาคมเนี่ยดาวพฤหัสเป็นมหาอุดในเรือนปุตตะนะครับราศีมีนจะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้น นะโครงการใหม่ๆงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ หรือแม้กระทั่ง บุตรบริวารนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับช่วงวัยของเรา ถ้าคุณยังอายุน้อยอยู่เนี่ยมีโอกาสจะริเริ่มนะธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือ มีโอกาสจะมีบุตรนะครับ ถ้าคุณอายุน้อยๆนะ การเรียนล่ะ เรียนได้เรียนดีเผลอๆสอบได้ที่หนึ่ง เพราะว่าดาว ความรู้อ่ะเป็นมหาอุด นะอยู่ในเรือนปุตตะ <laughs> นะเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรใหม่ๆใช่ไหม ดาวประจำตัวราศีมีนนะครับช่วงนี้จะเรียนรู้ดีมากสติปัญญาเป็นเลิศ นะครับสามารถที่จะรู้ทั้งในเรื่องของเชิงลึกเชิงกว้าง นะวิชาความรู้ต่างๆความรู้รอบตัวเอ่ยหรือความรู้เฉพาะทางเนี่ย ราศีมีนทำได้ดีมากๆนะครับอาจจะเป็นศาสตร์ใหม่วิชาใหม่ ที่คุณได้ร่ำเรียนนะแล้วก็สามารถทำได้ดี ในเรื่องของการงานโดดเด่นมากๆนะครับการงานอาชีพนะครับโดดเด่นทั้งคนที่ทำงานอยู่ที่เดิมที่เก่าที่เดิม คุณก็อาจจะได้ตำแหน่งใหม่ก็ได้นะหรือมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ที่อยู่ในองค์กรเดิมนั่นแหละ คุณจะทำมันได้สำเร็จนะครับโดดเด่นมากๆเป็นผู้นำนะฮะ เรื่องของบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาล่ะนะครับก็ถือว่าคุณเนี่ย มีทั้งพระเดชพระคุณเอาอยู่นะครับสามารถ control สามารถเข้าถึงจิตใจลูกน้องได้ มีทั้งพระเดชพระคุณ นะลูกน้องก็ ให้การยอมรับในเรื่องของความรู้ของคุณในเรื่องของบารมีของคุณเป็นไงนะอันนี้ในมุมของคนที่มีวัยวุฒิที่ค่อนข้างสูงแล้วนะ คุณก็มีตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องการทำงานแล้วก็มีผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะดีเลยในช่วงนี้ ในเรื่องการทำธุรกิจล่ะ ขยันหาลูกค้าแล้วปิดดีลลูกค้าได้สำเร็จ นะในแง่การทำธุรกิจนะ ปิดดีลลูกค้าได้มีดีลใหม่ๆเกิดขึ้น การค้าการขายทั่วไปพ่อค้าแม่ขายเจอลูกค้าที่ดีนะครับหาลูกค้าเก่ง นะคนเป็นเซลล์นะวิ่งหาลูกค้าเก่งโดดเด่นเรื่องการงานธุรกิจ ประสบความสำเร็จมากในสามเดือนนี้เป็นสามเดือนนาทีทอง นะเป็นนาทีทองของราศีมีนน้ำขึ้นให้รีบตัก ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นดาวธาตุดินก็จริง นะครับ แต่ว่าราศีของคุณเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับดาวธาตุดินไปอยู่ในราศีธาตุน้ำอ่าคือธาตุดินดาวธาตุดินอย่างพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะครับ อะไรที่เรารู้แล้ว เราอาจจะต้องเข้าไปแล้วก็ พยายามปรับตัวเข้าหา สถานที่ใหม่ๆหรือคนใหม่ๆนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าสถานที่ใหม่ๆหรือคนใหม่ๆเขาก็จะปรับตัวเข้าหาคุณเหมือนกัน เพราะว่าในสถานที่ใหม่ๆนั้นเป็นสถานที่ที่เป็นธาตุน้ำ นะครับ คุณเนี่ยเป็นธาตุดินเขาก็มองว่าคุณเนี่ย มั่นคงมีความรู้เขาก็ปรับตัวเข้าหาคุณเหมือนกัน อ่าเพียงแค่ว่าตัวคุณธรรมชาติของตัวคุณเนี่ย ราศีมีนเนี่ยธรรมชาติเป็นธาตุน้ำนะฮะ คุณก็อาจจะต้องใช้จุดเด่นตรงนี้ปรับตัวเข้าหาคนอื่นด้วยทุกอย่างมันจะหลอมรวมแล้วมันจะ perfect นะครับ เออ ประมาณนี้นะครับเรื่องงานนะฮะ ต้องเน้นย้ำนะครับต้องเน้นย้ำนะครับ คุณจะโดดเด่นทั้งบุญและบู ราศีธนูเนี่ยเป็นธาตุดินนะ โทษทีราศีธนูเนี่ยเป็นธาตุไฟแต่ดาวประจำตัวคือพฤหัสเป็นธาตุดิน ดาวที่อยู่เจ้าเรือนราศีธนูเนี่ยเป็นธาตุดินนะครับเพราะฉะนั้นไฟและดินนะครับก็สั่งส่งสั่งสมนะให้การทำงานของคุณเนี่ย มันต้องทั้งไงทั้งรอบคอบและทั้งรวดเร็ว รวดเร็วดั่งไฟตัดสินใจต้องเด็ดเดี่ยวรวดเร็วแต่ต้องรอบคอบด้วยนะ เพราะว่าพฤหัสเป็นธาตุดิน ส่วนตัวคุณเองเป็นธาตุน้ำ คุณก็ต้องมีพระคุณกับลูกน้องนะต้องมีในเรื่องของการ support จิตใจเข้าถึงจิตใจเก่งงานไม่พอต้องเก่งคนด้วยนะครับถ้าทำได้ตามนี้นะราศีมีนนะ นี่คือห้วงระยะเวลาที่คุณจะพบกับความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองขั้นสุดเลยนะครับดาวดวงนี้เป็นมหาอุดเนาะ ใครที่ตกงานอยู่หรือแม้กระทั่งไม่ได้ตกงานหรอกแต่กำลังหาอะไรใหม่ๆทำจ็อบใหม่ๆจ็อบเสริมต่างๆเนี่ย คุณจะได้งานที่ดี จะได้จ็อบที่ดี ใครตกงานจะหางานได้ก่อนปลายปีนี้แน่นอน นะครับนี่คือจังหวะที่ดีมากๆสำหรับราศีมีนและลัคนามีน นะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะ ผกผันไปตามดวงดาวมีดีมีเสียการเงินอาจมีติดขัดบ้าง ด้วยดาวอังคารเป็นประเกษตรอยู่ในภพมรณะก็จะมีรายจ่ายนะครับ ส่วนในเรื่องของอื่นๆนะครับเดี๋ยวไปดูในดวงรายเดือน ในคลิปนี้เราโฟกัสที่ดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นโอกาสดีๆเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้วนะครับก็ให้คุณเตรียมตัวที่จะรับมือ กับ บทบาท ความรับผิดชอบหรือความก้าวหน้าที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือและก้าวไปข้างหน้าครับสวัสดีครับ